นี่พามาชมน้ำที่สูบเข้าไร่นะ ใช้ ที่ไร่ใช้น้ำคลองเขาเรียกว่าน้ำคลองหมาจิ้งจอก นี่แต่ว่ามันก็จะเหลือแบบ มันจะลดลง เหมือนน้ำมันจะแบบว่า จะเริ่มแห้ง แต่ที่ไร่จะแบบขุดใช้แมคโครมาจ่วงไปประมาณ6 ชั่วโมง มันจะเริ่มแห้งผักบุ้งก็จะขึ้นละ เริ่มแห้งแล้วจ้ะ วันนี้ก็มาสูบน้ำจ้ะ มาสูบน้ำเข้าไร่ มาดูเด้อ ดอกโอ้เพื่อนๆดอกมะนาวอาทิตย์นี้แบบเขาออกแบบ กำลังแบบออกเนาะ เนี่ย กำลังออก นี่ แพนด้ามาอีกแล้วแพนด้าครับแพนด้ามานี่มาแพนด้า เร็ว แพนด้านี่จะต้องมาตลอดนะ เป็นลูกแงลูกติด นี่ก็จะมีเม็ดเขาก็มี นี่ใหญ่ฝาหัวไม่ขีด ไอ้ดอกก็ออกลูกก็มีลูกก็ยังอยู่นะ ลูก เขาก็ยังอยู่เพราะเขามีหลายชุด ลูกเขาก็ยังอยู่ครับ ดอกก็เริ่มออกทยอยออก ปุ่มปุ่มปิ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 มปุ่มปุ่ม อันนี้ปิมปิมน้อยๆออกละ อันนี้แสดงว่าออกมานานแล้วเนี่ยเริ่มบาน เนาะ อันนี้จะออกเป็นพวง นี่ออกหลายรุ่น เริ่มลนละ กีบดอกลนนะอันเนี้ย กีบดอกเขาจะลน ก็จะเป็นเม็ดหัวไม่ขีดอันนี้คือหัวไม่ขีด ถ้าหัวไม่ขีดค่ะ ก็ชมกันดูกันแค่นี้นะจ๊ะ